บทที่ 1321 อันที่จริงหมาหลันไม่ต้องการเลียแข้งเลียขาเย่เฉิน แต่สถานการณ์ปัจจุบันของเธอน่าอายเกินไป หากปราศจากอำนาจทางการเงินของครอบครัว เธอก็หมดสิ้นหนทางและทอมสันวิลล่าหรูระดับเฟิร์สคลาสแห่งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้ชื่อ เย่เฉิน และเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขา ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อครั้งที่แล้วที่โดนหงเยนหลอกเล่นไพ่นกกระจอกก็เสียในเกมไปมากกว่า2 ล้านหยวนมาหลัน ก็รู้ดีว่าสถานะครอบครัวปัจจุบันของเธอค่อนข้างต่ำ ลูกสาวก็เลยหันหน้ามาโวยวายกับตัวเอง ในกรณีนี้ฉันก็ทนรับสภาพตัวเองไม่ไหวจริงๆที่มีหน้าตาเป็นอาวุธ นั่นเป็นเหตุผลที่มาหลันรู้ว่าในตอนนี้เธอสามารถเป็นได้แค่คนที่ไร้พิษสง เธอจะต้องไม่ทำให้เย่เฉินไม่พอใจไปมากกว่านี้ ไม่เช่นนั้นถ้าเย่เฉินเมินหน้าหนีเมื่อถึงวันนั้นอาจจะถูกขับไล่ออกไปจากทอมสันวิลล่า นั่นจะถือเป็นจุดจบ นอกจากนี้เย่เฉินยังคงยินดีที่จะถามเธอเกี่ยวกับเครื่องสำอางราคาแพง ดังนั้นเธอจึงชมเชยเขาทันที เซียวซูหลันไม่คิดว่าเย่เฉินจะใช้ความคิดริเริ่มเพื่อถามแม่ยายเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เธอรู้สึกหมดหนทางดังนั้นเธอจึงถามเย่เฉินว่านี่คุณทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินว่าคุณมีเพื่อนในธุรกิจเครื่องสำอาง เย่เฉินยิ้มและพูดว่าตั้งแต่ผมเริ่มแสดงฮวงจุ้ยให้คนอื่นเห็นวงสังคมของผมก็กว้างขึ้นเรื่อยๆผมรู้จักเว่ยเลี่ยงหัวหน้าของก้าวเสวียนฟาร์มาซูติคอลได้อย่างไรถ้าไม่ใช่เพราะผมรู้จักเขาหรอกเหรอคุณจึงมีโอกาสได้ทานอาหารเย็นกับดาราดังอย่างกู่ชิวอี้ใช่ไหม เซียวซูหลันพยักหน้าเบาๆและถอนหายใจฉันไม่อยากให้คุณไปเป็นหนี้บุญคุณของคนอื่นสกินแคร์ต่อต้านไวคาเวียตัวนั้นก็แพงเกินไปมีราคาหลายแสนชุดมันมากเกินไปสำหรับครอบครัวเราจะฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น มาหลันกังวลและพูดอย่างเร่งรีบโอ้สาวน้อย ใครบอกว่ามันไม่จำเป็น ลูกเขยของฉันเย่เฉินไม่ได้บอกว่ามันไม่จำเป็นแกอย่าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ หลังจากพูดจบเธอมองที่เย่เฉินอีกครั้งและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเย่เฉิน หน้าแก่ๆของแม่ขึ้นอยู่กับนายแล้วนะมิฉะนั้นถ้าพ่อตาของนายทิ้งแม่ในอนาคตหรือต้องการหย่ากับแม่จริงๆแล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นคงจะไม่มีผู้ชายคนใดมาจีบแม่อีกคงจะเป็นคนแก่หน้าเหลืองและความสุขของชีวิตนี้จะหายไป เย่เฉินกล่าวกับเซียวซูหลันในเวลานี้คุณอย่าไปสนใจเรื่องราคามากเกินไปเพราะผมสามารถแปลงตัวเงินเป็นการบริการได้โดยถือว่าเป็นค่าดูฮวงจุ้ยโดยที่เราไม่เสียเงิน นั่นสินะ มาหลันพูดด้วยรอยยิ้มทันทีลูกเขยของฉันช่างมีความสามารถมากๆพาแม่ยายเข้ามาอยู่ในทอมสันวิลล่าเฟิร์สคลาสได้ช่างวิเศษอะไรเช่นนี้ชีวิตบั้นปลายที่เหลือจากนี้ไปทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับนายแล้วนะลูกเขยคนดี หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็ถอนหายใจด้วยอารมณ์มีคนบอกว่าลูกเขยก็คือลูกชายฉันไม่เคยเชื่อมาก่อน แต่ตอนนี้ฉันเชื่อจริงๆ เซียวซูหลันตกตะลึงเมื่อมองจากด้านข้าง ฉันไม่เคยคิดเคยฝันว่าแม่ที่มักจะรุนแรงกับเย่เฉินตลอดเวลาและชอบกดขี่ข่มเหงทั้งสกัดดาวรุ่งมานานหลายปี วันนี้จู่ๆเธอก็พูดกับเย่เฉินว่าถ้าอย่างนั้นชีวิตที่เหลือในบั้นปลายแม่คงต้องได้พึ่งพาลูกเขยคนดีของแม่แล้วฉันไม่รู้จะพูดอะไร เย่เฉินยิ้มและพูดว่าโอเคแม่ถ้าอย่างนั้นผมจะไปหาเขาวันนี้ ที่จริงแล้วเย่เฉินไม่มีเพื่อนทำเครื่องสำอางเขาตัดสินใจไปแล้วเมื่อพูดแบบนั้นเมื่อเขาทำธุระเสร็จวันนี้เขาจะไปซื้อเครื่องสำอางให้แม่ยายเป็นชุดเซตประกอบไปด้วยครีมบำรุงผิวหน้าสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์ครีมล้างหน้าครีมปรับสภาพผิวกันแดด SPF 50 PA++ ชุดหนึ่งสำหรับแม่ยายของเขา และอีกชุดหนึ่งย่อมขาดไม่ได้เป็นธรรมดาคือของภรรยา เหตุผลที่เขาต้องการให้แม่ยายเป็นเพราะทัศนคติปัจจุบันของเธอเริ่มเป็นบวกกับตัวเองซึ่งทำให้เขารู้สึกสดชื่น ลูกผู้ชายต้องการอะไร ยกเว้นผู้หญิงอันเป็นที่รักมันไม่เกี่ยวกับสถานะและหน้าตา เย่เฉินยังเป็นอาจารย์เย่ที่ทุกคนในชนชั้นสูงของจินหลิงเคารพนับถือ แต่พอกลับมาบ้านเขามักจะถูกหมาหลันดูถูกเยาะเย้ยที่บ้านเสมอ แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าของเซียวซูหลันภรรยาของเขาแล้วเย่เฉินก็อดทนอดกลั้นกับเธอได้ตลอดมาแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วในที่สุดแม่ยายก็เปลี่ยนไปให้เกียรติลูกเขย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เย่เฉินมีอยู่ตอนนี้คือเงินถ้าหมาหลันแม่ยายปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเคารพที่เสมอต้นเสมอปลายและในทุกวันเขาจะไม่สนใจที่จะให้ผลกำไรเล็กน้อยกับเธอ เลยหรือบทที่ 1322 เมื่อหมาหลันได้ยินเช่นนี้ก็กล่าวด้วยความซาบซึ้งว่าลูกเขยที่ดี นายเป็นลูกเขยที่ดีที่สุดในโลกจริงๆเป็นความโชคดีที่แม่ได้ลูกเขยอย่างคุณ ชายชราที่อยู่ด้านข้างถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าเขารู้ว่าเย่เฉินลูกเขยของเขามีทักษะพิเศษบางอย่างเนื่องจากเขาบอกว่าเขาจะซื้อเครื่องสำอางให้หมาหลันเขาก็คงจะได้มันมาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดว่าหมาหลันกำลังจะใช้เครื่องสำอางราคามากกว่า100,000 หยวนต่อชุดเซ็ตเขาก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ในเวลานี้เย่เฉินเพิ่งพูดกับเขาว่ายังไงก็เถอะพ่อวันนี้พ่อใช้รถไหมวันนี้ผมมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะถ้าพ่อไม่ใช้รถผมจะยืมรถใช้วันนี้ได้ไหมครับ ผมต้องไปที่สนามบินเพื่อพบกู่ชิวอี้ทันทีจากนั้นจะรีบไปที่จินหลิงสเตเดียมมันจะไม่สะดวกสักหน่อยหากไม่มีรถ เซียวฉางควรรีบพูดว่าถ้าอย่างนั้นนายไปส่งพ่อไปที่มหาวิทยาลัยสำหรับผู้สูงอายุได้ที่นั่นมีอาหารเที่ยงเตรียมไว้แล้วดังนั้นพ่อจะไม่กลับมากินตอนเที่ยงเสร็จธุระแล้วพ่อจะนั่งแท็กซี่กลับมาเอง เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่างั้นพวกเราไปกินมื้อเช้ากันก่อนเร็วกินเสร็จแล้วค่อยไป เซียวฉางควรได้เลย ทักษะการทำอาหารของหมาหลันอยู่ในระดับปานกลาง อย่างไรก็ตามการทำสปาเกตตี้มะเขือเทศไม่ต้องการเนื้อหาทางเทคนิคมากนัก ดังนั้นเธอจึงแทบจะไม่กินอาหารมื้อนี้ส่วนสมาชิกทั้งสามพอกินเสร็จต่างก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เย่เฉินขับรถ BMW ของพ่อตาออกจากบ้านและชายชราก็ถอนหายใจด้วยอารมณ์ โอ้เย่เฉิน นายโง่มาก ทำไมนายไปสัญญากับแม่ยายแกอย่างนั้น อโดกว่าผู้หญิงแบบนี้มันไม่เหมาะที่จะมาใช้ครีมดูแลผิวราคาแพงอย่างนี้ เพื่อแค่เหลียวมองฉันยังไม่แม้แต่จะมองมันด้วยซ้ำ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า พ่อครับแค่ไม่กี่แสนเองไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกอย่างผมมีเพื่อนหาซื้อเครื่องสำอางได้ง่าย เซียวฉางควรอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ อ้อน่าเสียดายน่าเสียดาย เย่เฉินยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในสายตาของพ่อตามันคงน่าเสียดายที่หมาหลานลงทุนใช้บะหมี่เด็กหนึ่งห่อในราคา10หยวนแลกครีมบำรุงราคา100,000หยวน อย่างไรก็ตามสำหรับตัวฉันเองเงินจำนวนเล็กน้อยนี้ไม่มีปัญหาอะไร ไม่เพียงแต่ไม่ต้องควักเองเพียงแค่โทรหาใครสักคนและขอให้พวกเขาช่วยซื้อ10ชุด20ชุดประเด็นคืออะไร ประเด็นคือผลลัพธ์น้อยแค่ทำให้แม่ยายยอมจำนนแต่การลงทุนนี้มันไม่คุ้มทุนจนเกินไป พ่อตาที่อยู่ข้างๆถามอย่างคลุมเครือว่าเดี๋ยวก่อนลูกเขยนั่น พ่อคุณช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหม เย่เฉินพยักหน้าครับพ่อมีอะไรครับทำไมพ่ออ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมีอะไรว่ามาสิครับ เซียวฉางควรยิ้มลูบมือของเขาและพูดว่าถ้านายมีวิธีการได้เครื่องสำอางชนิดนี้ได้ละก็นายช่วยหาให้พ่อสักชุดได้ไหม เย่เฉินถามโดยไม่รู้ตัวพ่อครับอายุป่านนี้แล้วพ่อยังจะดูแลมันอยู่อีกเหรอ แต่ผมดูแล้วดูเหมือนมันไม่จำเป็นสำหรับพ่อเลยนะครับผู้ชายจะยิ่งมีรสชาติมากขึ้น เซียวฉางควรยิ้มอย่างเขินอายพ่อไม่ได้ปิดบังนายพ่ออยากขอนายชุดหนึ่งไม่ใช่ใช้เองพ่ออยากหาโอกาสให้ป้าฮันรู้ไหมพ่อมีเงินไม่มากคุณป้าฮันกลับมานานแล้วและพ่อยังไม่ได้ให้ของขวัญเธอเลยอายจัง แล้วเขาก็พูดว่าพ่อยังคิดว่าในเมื่อนายมีวิธีการได้เครื่องสำอางแบบนี้มาแล้วก็แล้วช่วยพ่อจัดอีกชุดหนึ่งพ่อจะเอาไปให้ป้าฮันมันจะไม่ดีกว่าเหรอช่วยกอบกู้หน้าให้พ่อหน่อย บทที่ 1323 ในฐานะผู้ชายเย่เฉินเข้าใจความคิดของพ่อตาเป็นอย่างดี ที่จริงแล้วผู้ชายคนไหนที่ไม่อยากให้ผู้หญิงที่เขารักมีความสุข เพียงแต่บางคนเข้าถึงไม่ได้จริงๆและไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เช่นเดียวกับเมื่อก่อนไม่เพียงแต่เขาไม่มีเงินแต่ยังมีเรื่องราวให้ใช้จ่ายเยอะอีกด้วยบางครั้งเมื่อจะฉลองวันเกิดภรรยาของเขาหรือเมื่อทั้งสองคนฉลองวันครบรอบแต่งงานเย่เฉินก็หวังจะให้ของขวัญที่มีประโยชน์กับภรรยาของเขาด้วยแต่เนื่องจากไม่มีเงินเขาจึงได้แค่คิดเพียงเท่านั้น ของขวัญล้ำค่าชิ้นแรกที่เขามอบให้ภรรยาของเขาคือสร้อยคอหยกที่ถังซื่อไห่ซื้อให้ ก่อนหน้านั้นแม้ว่าเขาต้องการมอบโลกทั้งใบให้กับภรรยาแต่ด้วยความสามารถของเขาในขณะนั้นก็ไม่สามารถให้ชุดเครื่องสำอางแบบนี้ได้ ไม่ว่าเซียวฉางควรจะอายุเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้เขายังรักฮันเหมยชิงซึ่งห่างหายกันไปนานกว่า 20 ปีดังนั้นเขาจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมอบของขวัญที่ดีให้กับเธอ เย่เฉินเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัวมาก ได้สิครับพ่อ จัดไปถ้าอย่างนั้นผมจะทำชุดพิเศษและนำมาให้คุณเมื่อถึงเวลา เยี่ยมมากไอ้ลูกเขย เซียวฉางควรตื่นเต้นมากจนพูดอะไรไม่ออก และพูดอย่างตื่นเต้น ลูกเขยที่ดีนายทำดีต่อพ่อมากจริงๆ อย่างที่เขาพูดเขายุ่งเกินกว่าที่จะบอกว่า ยังไงก็เถอะอย่าปล่อยให้แม่ยายแกคนฉลาดรู้เรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นพ่อจะอยู่อย่างไรก็ไม่รู้ เย่เฉินพยักหน้า ไม่ต้องห่วงครับพ่อผมจะวางชุดเซ็ตบำรุงผิวไว้ในกระโปรงรถของพ่อ จากนั้นพ่อก็มอบให้ป้าฮันในครั้งต่อไป โอเค เยี่ยมมากลูกเขยที่ดีนายฉลาดมาก เย่เฉินขับรถไปส่งพ่อตาที่กำลังมีความรักที่เต็มเปี่ยมตรงประตูมหาวิทยาลัยเพื่อผู้สูงอายุ หลังจากที่เขาลงจากรถเย่เฉินก็ขับรถตรงไปที่สนามบินเพื่อส่งกู่ชิวอี้ เครื่องบินส่วนตัวของเธอจอดอยู่ในโรงเก็บเครื่องบินของสนามบิน ไม่มีผู้โดยสารไม่มีนักข่าวหรือปาปารัสซี่ดังนั้นเธอจึงสามารถให้อิสระและความเป็นส่วนตัวสูงสุดแก่เธอได้ เย่เฉินก็อยู่ที่นี่ด้วยและเห็นกู่ชิวอี้สวมสูทตัวเล็กๆที่ทะมัดทะแมง ในเวลานี้กู่ชิวอี้ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาตรฐาน เมื่อเห็นเย่เฉินมาเธอก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความเขินอายพอเป็นพิธีและมีความสุขของหญิงสาวตัวน้อย ตั้งแต่ได้พบกับเย่เฉินจิตใจของเธอก็ไม่สามารถลืมอดีตได้ แม้ว่าความทรงจำที่เธอคิดได้ในใจและที่เธอแบ่งปันกับเย่เฉินยังคงอยู่ในวัยเด็กของเธอ เพราะเธอได้ตอกย้ำความประทับใจในใจของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาหลายปีแล้ว ความทรงจำเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วยังคงอยู่ในตัวเธอ ในจิตใจ พลังของคำแนะนำทางจิตวิทยานั้นทรงพลังมาก เช่นเดียวกับอูฉี ที่ชอบหลอกสาวๆใช้อิทธิพลอันทรงพลังของจิตวิทยา คำแนะนำทางจิตวิทยาในระยะยาวสามารถทำให้บุคคลสูญเสียตัวเองได้ ผู้หญิงธรรมดาต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยากลัวว่าพวกเธอจะล้มลงในเวลาไม่กี่เดือน สำหรับกู่ชิวอี้ เธอได้บอกใบ้ทางจิตวิทยาให้กับตัวเองมานานกว่า10 ปีแล้วและอิทธิพลนี้ก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกกล่าวได้ว่าได้มาถึงจุดที่หยั่งรากลึกและฝังแน่นแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เธอกลับมาพบกับเย่เฉินอีกครั้ง เธอจึงเริ่มสวมบทบาทเป็นคู่หมั้นของเขาในทันที ตอนที่เธอเข้านอนเมื่อคืนนี้เธอเริ่มจินตนาการว่าทั้งสองจะกลับมาที่เยนชิงเพื่อจัดงานแต่งงานในอนาคต พลังที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์มีแต่สัตว์โลกอื่นไม่มีคือ พลังของจิตใจมันจะถูกแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆคือ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกซึ่งทำงานในระดับจิตใจที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จิตสำนึกคือการรู้จักผิดชอบชั่วดีแบบซึ่งซึ่งหน้าสามารถคิดวิเคราะห์ได้ทันที แต่พลังของจิตใต้สำนึกเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งปวง หลักการทำงานของมันจะไม่ได้ถูกสั่งการโดยสมอง แต่มันสามารถสั่งการด้วยตัวมันเอง ใครคนใดก็ตามที่พยายามคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ซ้ำๆสะสมเป็นระยะเวลานานพอสมควรจนกระทั่งกลายเป็นว่าสิ่งนั้นมันถูกต้อง สิ่งเหล่านี้จะถูกเก็บเข้าไปในจิตใต้สำนึกถึงขนาดข้ามภพข้ามชาติได้และจะถูกกฎของแรงดึงดูดให้ไปเกิดกับสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน บางคนที่ถูกปลูกฝังในสิ่งที่ผิดๆตั้งแต่วัยเด็กจนเติบโตสิ่งที่ปลูกฝังนั้นมันถูกเก็บเข้าไปที่ระดับจิตใต้สำนึกทำให้คนคนนั้นทำสิ่งที่เลวร้ายได้แบบไม่รู้สึกผิด แบบนี้ก็เคยมี ก็อย่างว่าทุกสิ่งมีสองด้านเสมอสิ่งมหัศจรรย์ในโลกที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ล้วนแล้วมาจากความเชื่อแบบซ้ำๆสะสมเป็นระยะเวลานานจนถึงระดับจิตใต้สำนึก เมื่อถึงตรงจุดนั้นแล้วก็จะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่พรั่งพรูออกมาจนสามารถประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่บางคนคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้ นี่คือพลังของจิตใต้สำนึก แอดมิน ผู้เรียบเรียง บทที่ 1324 เมื่อเห็นเย่เฉินในเวลานี้หัวใจของหญิงสาวก็ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเธอก็วิ่งไปหาเย่เฉินคว้าแขนของเขาแล้วพูดอย่างเงียบๆว่า พี่เย่เฉินวันนี้ฉันจะกลับไปเยนชิงแล้วนะ คุณเต็มใจไปด้วยกันไหม เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณต้องกลับบ้านและคุณต้องกลับไปมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อม งานกาล่าดินเนอร์ผู้คนทั่วประเทศต่างรอคอยที่จะได้เห็นการแสดงของคุณในคืนเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ กู่ชิวอี้พึมพำอย่างไม่พอใจ ตอบไม่ตรงคำถาม สิ่งที่คนต้องการถามคือคุณไม่เต็มใจที่จะกลับไป เย่เฉินอยากจะบอกว่าเขาเต็มใจแต่รู้สึกว่าหลังจากพูดออกไปแล้ว เธอจะกังวลกับตัวเองอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถพูดได้ว่าเขาลังเลใจ เพราะเขาต้องการให้เธอกลับไปโดยเร็วไม่เช่นนั้นเธอจะนำปัญหามาให้เขาหากเธอยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ในกรณีที่ภรรยาเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเธอจะโกรธแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างคลุมเครือว่า โอ้ยังไงก็ตามคุณกลับไปทำงานของคุณก่อนแล้วผมจะไปเยี่ยมบ้านคุณในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็ได้ กู่ชิวอี้ทำหน้าบึ้งพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่า ฉันจะไม่บอกพ่อเมื่อฉันกลับไป ฉันจะทำให้เขาเซอร์ไพรส์เมื่อคุณไป เย่เฉินกล่าวว่า ตกลงอย่าบอกลุงกู่ก่อน ลูกเรือกำลังตรวจสอบก่อนเครื่องขึ้น และโต้วอตวดก็นำกระเป๋าเดินทางส่วนตัวของเธอและขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวก่อน กู่ชิวอี้ยืนอยู่นอกประตูห้องโดยสาร มองดูเย่เฉินที่สูงและหล่อเหลาอย่างแผ่วเบาต่อหน้าเขา และพูดว่า พี่เย่เฉินหลังจากที่ฉันจากไป คุณต้องจำไว้ว่าให้คิดถึงฉันบ้างนะ รู้ไหม เย่เฉินพยักหน้า ผมรู้ผมรู้ไม่ต้องกังวลผมจะคิดถึงคุณอย่างแน่นอน ชิวอี้พูดอีกครั้ง คุณต้องมีความคิดของคุณตลอดเวลาและเตือนตัวเองว่าฉันเป็นคู่หมั้นที่แท้จริงของคุณ และผู้หญิงคนอื่นๆข้างนอกล้วนเป็นแค่คนเดินผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ พ่อของฉันมีเพียงลูกสาวคนเดียวในชีวิตนี้ และยังมีคุณลุงเย่ในสายตาฉันคุณจะทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ เย่เฉินคิดหนักอยู่พักหนึ่งแต่เขาพูดได้เพียงว่า โอ้นี่ ผมรู้อนิจจาค่ำแล้วคุณขึ้นเครื่องได้แล้ว เธอฮึมฮัมและพูดอย่างไม่เต็มใจ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปแล้วนะ ลาก่อนโชคดี กู่ชิวอี้เม้มริมฝีปากและมองที่เขา และรวบรวมความกล้าในทันทีจูบเขาที่แก้มหน้าแดงและกล่าวว่า นี่เป็นรางวัลสำหรับคุณล่วงหน้า เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณจะให้รางวัลอะไรผมล่วงหน้า เธอกล่าวว่า ให้รางวัลคุณล่วงหน้าอย่าลืมคิดถึงฉัน หลังจากพูดจบเธอหน้าแดงและหันกลับมาที่เครื่องบินส่วนตัวทันที ในขณะที่ประตูห้องโดยสารปิดเธอยังคงยืนอยู่ที่ประตูและโบกมือให้เย่เฉิน เครื่องยนต์ของเครื่องบินสตาร์ทและค่อยๆผลักออกจากโรงเก็บเครื่องบิน บทที่ 1324 ยังไม่จบนะคะ โปรดรับชมจนจบคลิปค่ะ
ทุกๆคราวที่มองฟ้า คิดถึงเธอทุกที อยู่ห่างกันเพียงไหน ขอสัญญาว่าไม่ลืม ถึงแม้เธอจะมีใคร ขอให้เธอโชคดี อยู่กับคนที่เธอรัก ขอให้มั่นคงต่อกัน ทุกคืนวันที่เปลี่ยนไป ทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลง เขาคงดีกว่าฉัน ขอให้เธอไปกับเขา ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว มีเพียงใจที่เหงา ได้แต่มองดาวบนฟ้า ที่คอยเป็นเพื่อนและปลอบใจ ทุกคราวที่มองฟ้า คิดถึงเธอทุกที อยู่ห่างกันเพียงไหน ขอสัญญาว่าไม่ลืม ถึงแม้เธอจะมีใคร ขอให้เธอโชคดี อยู่กับคนที่เธอรัก ขอให้มันคงต่อกัน ทุกคืนวันที่เปลี่ยนไป ทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลง เขาคงดีกว่าฉัน ขอให้เธอไปกับเขา ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว มีเพียงใจที่เหงา ได้แต่มองดาวบนฟ้า ที่คอยเป็นเพื่อนและปลอบใจ
เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขารีบกลับไปที่ลานจอดรถและขับตรงไปยังใจกลางเมือง เมื่อเขาขับรถออกไปเขาก็โทรหาเฉินเจอข่าย ทันทีที่รับสายเขาก็พูดว่า ประธานเฉินช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่ามีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวระดับไฮเอนด์ที่มีส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์ชนิดใดบ้างที่ต่อต้านริ้วรอยได้ เฉินเจอข่ายกล่าวว่า มีแบรนด์ดังกล่าวจริงๆ และเราขายมันในป่านจินฮานกงเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวระดับไฮเอนด์ชั้นนำของโลก เย่เฉินถามอย่างสงสัย คุณยังขายผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วยอีกเหรอ ประธานเฉินยิ้มและพูดว่า คุณชายคุณไม่เคยมาพักที่นี่คุณอาจไม่มีความเข้าใจใดๆเกี่ยวกับห้องพักในโรงแรมของเรา มีห้างสรรพสินค้าระดับไฮเอนด์ขนาดใหญ่ในแผนกห้องพักในโรงแรม แบรนด์ชั้นนำอย่าง Hermès Chanel และ Dior ร้านค้าพิเศษมีทุกอย่างซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมในการเล่นในโรงแรมชั้นนำของโลก ที่พักการจัดเลี้ยงการพักผ่อนและความบันเทิงรวมทั้งการช้อปปิ้งมุ่งมั่นที่จะให้บริการลูกค้าระดับไฮเอนด์ด้วยวันหยุดพักผ่อนแบบเบ็ดเสร็จและยังประหยัดพลังงานในการออกไปช้อปปิ้งอีกด้วย เย่เฉินตระหนักได้ทันทีว่าถูกต้องช่วยฉันซื้อเครื่องสำอางต่อต้านริ้วรอยคาเวียร์3ชุดและให้คนมาส่งฉันไปที่จินหลิงสเตเดียม ไข่ปลาคาเวียร์ไม่มีในโลกมันเป็นศัพท์ทางเทคนิค จริงๆแล้วมันคือไข่ปลาสเตอร์เจียนมีปริมาณคอลลาเจนโมเลกุลเล็กค่อนข้างสูง ดูดซึมสู่ผิวได้ดีอย่างมีนัยสำคัญแอดมินผู้เรียบเรียง บทที่ 1325 เมื่อเฉินเจอข่ายเป็นธุระช่วยเย่เฉิน ซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเย่เฉินก็มาถึงยิมเนเซียมแล้ววันนี้เกมได้มาถึงรอบรองชนะเลิศ ในเกมที่แล้วรูปเกมของฉินอ่าวเสวียนในการเอาชนะโจแอนนาด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวทำให้เกิดความสนใจอย่างมากบนอินเทอร์เน็ตและผลักดันความสนใจของเกมนี้ให้ถึงขีดสุดในทันที ดังนั้นรอบรองชนะเลิศของวันนี้จึงดึงดูดความสนใจของผู้ชมจากทั่วประเทศมากเสียจนล้นสนามกีฬาสเตเดียมผู้ชมจำนวนมากยอมซื้อตั๋วผีในราคาที่สูงกว่าปกติจากพ่อค้าหัวใสเหมาตั๋วมาขายเกรงกำไรเพียงเพื่อดูความก้าวหน้าของฉินอ่าวเสวียนสู่รอบชิงชนะเลิศ ทั้งภายในและภายนอกสถานที่โฆษณาเว่ยซานของโคบายาชิได้รับการเปิดตัวด้วยการประโคมข่าวอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนหลัก องค์ประกอบโฆษณาจึงมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เพียงแค่ใช้กล้องถ่ายภาพก็ต้องมีโฆษณาเว่ยซานของโคบายาชิติดในหน้าจอนี้ นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์ที่ออกอากาศเกมยังแสดงโลโก้ของโคบายาชิที่มุมล่างขวาของหน้าจอทีวีตลอดเวลา ที่มีพลังมากกว่านั้นคือมีเครือข่ายช่องฟรีทีวีจำนวนมากอยู่ในที่สนามแข่งขัน และบางคนใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์เพื่อถ่ายทอดสดไปยังชาวเน็ตบนแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสด นอกจากนี้กระบวนการนี้ยังขยายอิทธิพลของเสี่ยวหลินเว่ยซานด้วย พูดได้เลยว่าผ่านหูผ่านตาพอสมควรในคราวเดียว โคบายาชิจิโร่รู้สึกยินดีกับสิ่งนี้มาก ตอนแรกเขาคิดว่าเกมนี้จะไม่ดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากขนาดนี้ แต่โชคดีที่ซื้อลิขสิทธิ์ในการโฆษณาไม่แพง และฉินอ่าวเสวียนจะทำให้เกมนี้เป็นที่นิยมอย่างสมบูรณ์ และตอนนี้ฉันก็ทำเงินได้มากมายจริงๆ หลังจากที่เย่เฉินมาถึงโรงยิมแล้วเขาก็ไปที่ลาวนอของผู้เล่นที่ด้านหลัง ทันทีที่เขาเข้ามาในห้องแต่งตัวนักกีฬา ฉินอาเสวิยนก็กระโดดและกำลังอุ่นวอร์มร่างกายและฉินกางและฉินเอาตรงก็อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อเห็นเย่เฉินเข้ามาฉินอ่าวเสวียนก็รีบวิ่งไปหาและพูดอย่างเสน่หา อาจารย์เย่คุณอยู่ที่นี่ เย่เฉินพยักหน้าและยิ้มและถามว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไร อ่าวเสวียนรีบพูดว่าอาจารย์เย่ฉันรู้สึกดีมาก ไม่ต้องกังวลฉันจะชนะเกมนี้อย่างแน่นอน เย่เฉินพ่นน้ำลายและหัวเราะผมคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของคุณในปัจจุบันไม่มีใครในการแข่งขันนี้เทียบคุณได้ ดังนั้นคุณต้องคิดว่าวันนี้จะเล่นเกมให้สวยงามได้อย่างไร ฉินเอ่าเสวียนไม่สามารถซ่อนความอับอายของเธอและถามว่า อาจารย์เย่โอไม่โค้ชเย่คุณพูดได้อย่างไรว่าฉันควรเล่นเกมนี้เพื่อให้สวยขึ้น เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น มันง่ายมากเหมือนครั้งที่แล้วเรายังต้องชนะด้วยกระบวนท่าเดียว ในมุมมองของเย่เฉิน วิธีที่สมบูรณ์แบบในการชนะการแข่งขันระหว่างนักรบคือการชนะด้วยกระบวนท่าเดียว แน่นอนว่าสงคราม300รอบนั้นมากมาย อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้วจะใช้เวลานานมากในการชนะการต่อสู้ที่ดุเดือด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่องว่างที่แท้จริงระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ใหญ่นัก และเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่คู่คี่สูสีกัน ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเธอนั้นเหนือกว่าคู่แข่งขันเหล่านี้มาก เพียงแต่เธอเองยังขาดแท็กติกอยู่บ้าง หากเธอสะสมประสบการณ์มากขึ้นความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเธอก็จะดีขึ้น ฉินเอ่าเสวียนรู้สึกไม่มั่นใจเล็กน้อยในใจ แต่เมื่อเห็นโค้ชเย่ที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก เธอพยักหน้าและพูดอย่างเฉียบขาดว่า โค้ชวางใจเถอะฉันจะทำเต็มที่ ในขณะนี้ในลาวนออื่น อิโตะนานาโกะกำลังนอนคลุมผ้าห่มโดยหลับตาทำสมาธิ โคอิจิทานากะและจิโร่โคบายาชิยืนอยู่ข้างๆและฮิโรชิทานากะยังคงถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ โทรศัพท์มือถือกำลังสตรีมวิดีโอกับยามาโมโตะ คาซึกิซึ่งกำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล แต่คาซึกิยามาโมโตะที่ปลายสายไม่ส่งเสียงใดๆเขาเพียงมองศิษย์รักของเขาเงียบๆผ่านเลนส์ของทานากะ คาซึกิยามาโมโตะกังวลว่าเธอจะเสียขวัญกำลัง